สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางชญามาศ เสรีกุลเศรษฐ์ รหัสประจำตัวพระอริยะ 660426 ก่อนอื่นต้องขอน้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์ และครูทุกๆท่านที่ก่อตั้งกลุ่มทางลัดสู่นิพพานขึ้นมา ที่ได้ให้โอกาสได้เข้ามาฝึกปฏิบัติกัน การปฏิบัติแรกเริ่มของดิฉันก็ได้คุณครูทิพย์ เพ็ญศิริเป็นครูผู้ฝึก และคุณครูเจ้าหญิงเป็นครูพี่เลี้ยง ดิฉันก็ทำตามที่คุณครูบอกและสอนทุกอย่าง แรกเริ่ม ขอพระเมตตาขอพระบารมีองค์สมเด็จ และหลวงพ่อ ทุกวัน ถวายบุญ แผ่บุญแผ่กุศลให้บ่อยครั้ง ตลอดวันยิ่งดี การจับภาพพระและภาวนาไปด้วยตอนแรก จับภาพพระยังสับสน ว่าเป็นแบบไหน ยิ่งเพ่งยิ่งมองก็ปวดหัว คุณครูท่านเลยแนะนำให้กำหนดลมหายใจเข้าออกภาวนาไปด้วย จิตใจก็สงบมีสมาธิดีขึ้น จับภาพพระไปด้วยโดยการมองดูภาพหลวงพ่อ ทำบ่อยๆเพราะจิตใจเราสงบ มีสมาธิ ภาพพระก็มาเอง แล้วยึดศีลห้ากรรมบท10ทุกวัน ก่อนนอนและตื่นนอนให้นึกถึงความตายตลอดเวลา หากหมดลมหายใจเวลาใด ขอไปอยู่กับหลวงพ่อบนนิพพาน ต้องขอขอบคุณ คุณครูทิพย์และคุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจทุกวันให้สู้ๆทุกวัน จนถึงวันที่ได้ประกาศว่าได้จิตเป็นพระโสดาบัน รวมเวลา 51 วันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ